ครับ สวัสดีครับ พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ เราก็มาดูหมาปอมนะลูกหมาสามตัวแสนซนนะครับ แต่วันนี้ก็เราก็จะให้ความรู้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะทราบแล้ว แต่บางคนไม่ทราบนะครับ ลูกหมาปอมนะครับ ตอนเล็กๆนะครับ เขาจะมีขนแบบ เส้นเล็กๆนะครับ ยังไม่ใช่ขนหยาบนะครับ ขนสำลีครับ บางคนเรียกว่าขนสำลี อย่าเพิ่งไปตัดไปทำอะไรเขานะครับ เพราะว่าขนสำลีนี่มันจะช็อตง่ายครับ หมาที่โตมามีขนสำลีก็จะดูแลยากนะครับ หนึ่ง เวลาเขาใส่โอบีนะครับ หรือว่าเหมือนกับผ้าอ้อมเด็กครับ มันจะเกิดการเสียดสีระหว่างขนกับผ้าอ้อมครับ จะทำให้ขนช็อตได้นะครับ อันดับที่สอง ห้ามตัดขนทรงบูนะครับ เฉพาะ ขนที่ผมบอกนะครับ ห้ามตัดทรงบูนะครับ ไม่งั้นขนก็จะมีโอกาสการช็อตได้เหมือนกันนะครับ อันดับที่สาม ห้ามตัดที่รูก้นเขานะครับ มันก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวมันช็อตแล้วมันจะลามนะครับ กับหน้าท้องนะครับ ขนสำลีเป็นอะไรที่แบบ รักษายากมาก แต่ว่าความสวยเขาสวยมากนะครับ ถ้าตอนเล็กเขาเป็นขนสำลี ตอนโตขนชั้นนอกเขาแข็งช่วงนั้นอาจจะตัดได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ตัวเมีย น่าจะเก็บสองปีได้ไหมครับ จะถึงจะตัดได้ ปีกว่าก็ตัดได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในอันตรายอยู่นะครับ ตัวผู้นี้ก็ตัดได้นะครับ แต่ถ้าตัดต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับ ผมเคยเอาไปตัดตัวหนึ่งครับ ตัดยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ ขนจะไม่ขึ้นเลยนะครับ จะ สั้นประมาณที่ตัดเลยนะครับ บางคนถ้าชอบอยู่ทรงนั้นก็ตัดได้ครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนใจยากนะเวลาตัดทรงอื่นครับ ผมเฝ้าดูเมื่อไหร่ขนเขาก็ไม่ยาวนะครับ จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ตามที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ แต่ว่าที่อื่นผมก็ไม่ทราบนะครับ ที่ผมรู้นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมตัดได้ตอนเล็กๆนี่คือตัดเล็บ ตัดอุ้งเท้านะครับ เพราะว่าอุ้งเท้าเขาเป็นที่ระบายความร้อนนะครับ เวลาหน้าร้อนนี่ควรตัดอุ้งเท้าก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเราตัดแล้วเวลาเขาวิ่งบนกระเบื้องพวกนี้ครับ มันจะไม่ได้ไม่ลื่นมากนะครับ หู เราควรดูหูเขาด้วยนะครับ เวลาเขามีไรมีอะไรเนี่ย มันจะเป็นที่รำคาญเขามากครับ บางทีเขาอาจจะช็อกได้นะครับ ไรหู แล้วก็อีกที่ที่จะตัดได้คือใบหูเขานะครับ ตัดตรงที่มันปลายแหลมครับ ให้มันกลมนะครับ จะทำให้ดูแบบ เขาขนยาว หน้าเขาจะ ขนจะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนมากหมาปอมนี่ ถ้าเป็นหน้าฟ็อกจะโชว์หูนะครับ แต่เราก็ตัดให้เขาสั้นหน่อย จะได้ให้เขาดูดีนะครับ แต่ก็ตามราคาแหละครับ ถ้าเราซื้อไม่ถึงหลักหมื่นครับตัวหนึ่งก็ เลี้ยงเล่นๆนี่ยังได้อยู่ครับ แต่ว่า แล้วแต่ครับ บางคนเขา แบ่งปันขายถูกๆให้เรา ถ้าเจอ ที่ฟาร์มดีๆ หรือคนขายดีๆ เราอาจจะได้หมาสวยในราคาที่ถูกก็ได้ครับ แต่ส่วนมากหายากครับ หมาปอมสีส้มครับ ผมเคยพูดแล้วครับ ส้มมีหลายส้มนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ตอนเขาเกิดมาถ้าส้มเทาๆพวกนี้ครับ แบบ ไม่ถึงกับส้มครับ โตมาเขาก็จะส้มสว่างประมาณนี้ครับ แต่ถ้า ส้มเข้มนี่ เขาจะติด ดำเยอะหน่อยครับ บางทีก็เป็น เขาเรียกว่าปลายใบ ปลายขนดำครับ เป็นส้ม silver พวกนี้ครับ ปอมนะครับ ถ้าหน้าร้อนครับ เราก็ซื้อแป้งที่เย็นครับ ทาให้เขาด้วยก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงเขาในห้องแอร์นะครับ แป้งเย็นนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ตอนเขาเกิดนะครับ เกือบจะถึงเดือนได้มั้งครับ เขาจะร้องครับ ตอนหน้าร้อนเมษาพวกนี้ครับ ผมจะใช้แป้งเย็นครับ โรยตัวเขา เขาก็จะได้นอนสบายนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ร้องครับ คือเขาร้อนนะครับ บางทีก็เปิดพัดลมให้เขานะครับ เขาถึงจะหายร้อนครับ เนี่ยเจ้าพวกนี้ครับ เกิด สิบสอง เมษาครับ ตอนได้ ยี่สิบ กว่าวัน ร้องครับ ร้องมาก <coughs> ผมต้องเปิดพัดลมให้เขาครับ กลางวันตัวหนึ่ง กลางคืนเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งครับ แต่กลางคืนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะ ในห้องปูนผมจะเย็นนะครับ เพราะผมให้เขาคลอดในห้องครับ นี่ครับ สภาพของนางนะครับ ผมก็ซื้อเกรดเลี้ยงเล่นมาเหมือนกันนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวผู้นะครับ ผมซื้อมาเกรดเลี้ยงเล่นครับ แต่ตัวเมียนี่เป็นเกรดโชว์นะครับ เนี่ยตัวเมียสองตัวนี้ก็จะได้เหมือนแม่ครับ ตัวนี้น่าจะเหมือน พ่อหน่อยครับ ตัวผู้ตัวนี้ครับ กินเก่งครับ แต่ขนนี่ได้มาตึมแล้วครับ เพราะว่าสามตัวนี้เขาก็ พ่อแม่เขามาจากฟาร์ม ดังครับ ผมเคยบอกแล้วคือแม่ของแม่พวกนี้ครับ เขาจบแชมป์นะครับ ไอร์แลนด์แชมป์นะครับ เออพ่อของแม่เขาครับ จบไทยแลนด์แชมป์นะครับ แล้วก็เป็นสายสีส้มเลยนะครับ ไม่มีสายอื่นเจือปนนะครับ แต่ฝั่งพ่อผมเคยพูดแล้วว่าเขามีสีปาร์ตี้ tricolor black hand ครับ ตามใบเขานะครับ ตามใบเพชรเขานะครับ ผมก็มาชอบนั่งดูเขาตอนเย็นๆนะครับ พวกนี้เขาก็รักสะอาดนะครับ ก็ขนก็ไม่พันกันมาก ส่วนมากนี่เราก็ดูแลขนเขาหน่อยครับ ใช้หวีเขาหน่อยครับ สองวันครั้ง ก็ได้นะครับ ถ้าขนสำลีนี่อย่าให้เกิน สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวขนเขาจะพันกันนะครับ เขาก็หวีไม่ยากนะครับ ไม่มีจริงๆก็ใช้หวีคนแล้วก็หวีครับ ผมเห็นในคลิปนะครับ ประเทศอินเดียครับ ก็ใช้หวีกันนะครับ แต่ผมนี่ใช้หวีสแตนเลสนะครับ ก็จะแพงหน่อยนะครับ ก็ประมาณหนึ่งใบเทาอะไรประมาณนี้ครับ ครับ โตมาเขาจะเป็นส้มคนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่หน้าหมีครับ ตัวนี้หน้าตุ๊กตา ตัวนู้นก็ตุ๊กตา นะครับ ทั้งวันครับเขาจะเล่นกันอยู่เงี้ยครับ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่น แต่ตอนเย็นผมจะพาขึ้นบ้านไปวิ่งกันนะครับ เพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็เขาจะได้หุ่นเขาจะได้ดีๆนะครับ สัดส่วนเขาเขาจะได้มีกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าหมาเล็กเขาไม่ต้องการพื้นที่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสให้เขาวิ่งได้ก็ปล่อยเขาวิ่งนะครับ ไอ้ปลาทองนี่กินตลอดเวลาเลยครับ เจ้าปลาทองตะกะ หน้าส้มหน้าเข้ม ตัวนี้ส้มอ่อน ตัวนู้นก็เข้มนะครับ ออกแดงนะครับ ตอนอาบน้ำจะรู้เลยครับ ตอนนี้ขนจริงแล้วเริ่มโผล่แล้วนะครับ ตอนผมอาบน้ำนะครับ น่าจะออกแล้วครับ ยังดีนะครับ มาเจอตอนหน้าหนาวขนเขาน่าจะขึ้นฟูแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกสาวบอกว่าตัวโปรดนะครับ เจ้ามดส้ม นางหน้าทำตัวบ้องแบ้วครับ อ๋อ อันนี้เจ้าลิซ่านะครับ ร้องเก่งครับ เอาแต่ใจนะครับ เอาละเจ้ามดส้มนี่ชอบแกล้งคนอื่นเขานะครับ เจ้าตัวนี้ครับ ตัวผู้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ในสามตัวตัวผู้นะครับ ชอบแกล้งเขาครับ <laughs> เจ้าลิซ่า นักร้อง ร้องเก่ง อันนี้ก็ถ้าใครแกล้งก็ไม่ได้นะครับ เขาก็จะกัดกลับกลับนะครับ เสียงดังครับตอนเย็นนะครับ ไอตัวนี้ขี้อิจฉาอีกแล้วครับ ไม่ไม่พูดถึงไม่ได้ ถ้าอุ้มนี่ต้องสลับกันนะครับ ไม่งั้นจะอิจฉากันนะครับ หมาก็มีนะครับ อิจฉานะครับ อย่าให้เห็นเขาอุ้มตัวอื่นนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็สง่านะครับ เขามีสายเลือดแชมป์นะครับ ไหล่สูงพวกนี้ครับ เขาต้องเชิดนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ฝึกให้เขาเชิด ถ้าอยากให้เขาเชิด เราต้องให้ถ้วยอาหารเขาอยู่สูงหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้เขาก้มนะครับ แต่นี่เราเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ก็อาหารไปที่เดิมพวกนี้ครับ ก็จะไม่สง่าเท่าไหร่นะครับ บางคนเขาให้กินของสูงๆนะครับ หน้าเขาจะได้เชิดนะครับ หูนี่ผมยังไม่ได้ตัดเลยนะครับพวกนี้ครับ ไม่ว่างเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ตัดเล็บเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ตัดขนใต้อุ้งเท้านะครับสำคัญนะครับ เดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดขนเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ ผมเพิ่งบอกนะครับพวกนี้นะครับ หนึ่งปีก็ยังไม่กล้าตัดครับ ถ้าให้จริงๆนี่เก็บสองปีนะครับ ถึงจะตัดได้ชัวร์นะครับ เราเลี้ยงพันธุ์ขนเราก็อยากเห็นหมาเราขนฟูครับ ไม่อยากจะตัดสั้นนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ บางคนนะครับ เลี้ยงพันธุ์นี้แล้วก็ไปตัดสั้นนะครับ ผมไม่ได้ว่าคนอื่นครับที่ตัดนะครับ คือ เลี้ยงพันธุ์ขน ผมก็งงไปตัดให้มันสั้น งั้นก็เลี้ยงหมาขนสั้น เราไม่ต้องเปลืองเงินตัดนะครับ จำพวกชิวาว่าพวกนี้ครับ ชิวาว่าก็มีขนสั้นกับขนยาวนะครับ ในเมื่อเราไม่ชอบขนยาวเราก็เลี้ยงขนสั้นนะครับ หมาปอมนี่ถ้ามันขนช็อตแล้วรักษายากครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเห็นมันแล้วเราจะไม่รักมันจะทิ้งจะขว้างอีกนะครับ ตอนเขาขนฟูเนี่ยเรารักมันนะครับ แต่ตอนเขาขนช็อตนะครับ เพราะเราเป็นเหตุครับไปตัดสั้นนะครับ สงสารเขานะครับ ทางที่ดีคือเลี้ยงหมาพันขนแล้วก็เก็บขนเขาหน่อยแล้วก็เสียสละหวีขนเขานิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับขนเขาฟูนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจะหวีขนให้เขาหน่อยนะครับ ครับ คลิปนี้นิมิตไลฟ์สไตล์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ